สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคอมเมนต์ของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ อาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับเวลาเข้าที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า kmm-th นะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่เว็บแรกครับก็คือ kmm-th.com เนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับเริ่มไปที่ขวามือบนนะครับจะมีคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้เนาะให้เราเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่เนาะ ตรงนี้ครับเขาจะเราใส่ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานนะครับ ตรงนี้ครับจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็กดคำว่าสมัครสมาชิกด้านล่างเลยนะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานตรงนี้ได้เลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับจะวิ่งกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ เราก็เอารหัสที่เราสมัครใช้งานขอแผ่สมัครสมาชิกเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็ลงกดลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้ครับจะลิงก์เข้าที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูแรกอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับเริ่มไปดูด้านบนนะครับด้านบนจะมีแพลตฟอร์มเลือกเยอะแยะมากมายเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะแพลตฟอร์ม Facebook ก็อยู่ตรงนี้นะครับเราเลือกไปเลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนแล้วนะครับเราเริ่มไปดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ครับก็จะมีหัวข้อเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเลือกใช้การหรือว่าเลือกใช้ปั๊มได้เลยเนาะ สำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมา ทำตามผมได้เลยเนาะ ทีนี้ครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านมาเลือกหัวข้อบริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้เลยนะครับก็มาช่องต่อไปคือช่องบริการเลยเนาะ ตรงช่องบริการครับที่นี้ครับก็จะมีหลายตัวบริการให้เลือกใช้งานเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นถูกใจโพสถูกใจผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook หรือว่าจะเป็นแชร์โพสอะไรพวกนี้เนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านมาที่หัวข้อเพิ่มคอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยเนาะ ให้เราเลือกหัวข้อนี้นะครับ ตรงนี้เนาะจะผมเลือกให้ดูตัวนี้ครับ เห็นมาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาดูตรงหมายเหตุตรงนี้เนาะตรงหมายเหตุเขาจะมีข้อมูลบอกกับคุณผู้ชมนะครับ อย่างเช่นเมื่อใดนะครับบริการไม่ว่างและความเร็วเริ่มต้นของกระบวนการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นอย่าวางคำสั่งซื้อที่ 2 ในลิงก์เดียวกันนะครับก่อนที่คำสั่งซื้อของคุณจะเสร็จสมบูรณ์นะแล้วบอกไปแล้วพวกนี้ครับคุณผู้ชมก็แวะมาดูตรงหมายเหตุกันด้วยเนาะโอเคครับที่นี้เราไปช่องต่อไปคือมาช่องลิงก์ครับสำหรับที่ถึงช่องลิงก์นะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าโพสของเราเนาะแล้วก็ copy ลิงก์โพสที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะ ทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องปริมาณครับตรงช่องปริมาณก็คือตรงนี้ครับเราจะยังใส่ไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาก็จะให้เรามาตรงนี้เลยนะก็คือตรงคอมเมนต์ครับเห็นไหม1บรรทัดต่อ1คอมเมนต์ครับก็ตรงนี้ก็ให้เราใส่เลยครับว่าต้องการที่จะเพิ่มคำว่าอะไรบ้างครับเห็นไหมสมมติว่าผมใส่คำว่าสวัสดีครับเนี่ยมันจะได้1ปริมาณ1นะเห็นไหมคุณผู้ชมก็ใส่ไปเลยครับว่าคุณผู้ชมต้องการที่จะปั๊มเท่าไหร่เนาะ ผม ก็ใส่อีกแค่อย่างเดียวแล้วกันเนาะก็คือถูกใจมากแล้วกันเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต ถูกใจมากผมขออนุญาตพิมพ์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่พิมพ์เสร็จแล้วกันเนาะ ทีนี้ครับผมก็พิมพ์เสร็จแล้วนะครับเห็นไหมผมพิมพ์มาทั้งหมด20อันนะครับก็จะได้ประมาณปริมาณ20 20นะครับทีนี้ครับสำหรับใครที่ใส่ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็มาดูช่องต่อไปก็คือตรงช่องค่าบริการครับตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับทีนี้ครับหลังจากที่ผู้ชมนะขออภัยครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับเลือก ใส่คอมเมนต์แล้วครับว่าต้องการที่จะใช้เท่าไหร่นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับ เช็คข้อมูลด้านบนนะครับว่าคุณผู้ชมใส่ครบยังถ้าใส่ครบแล้วให้กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ สำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อไว้เนาะก็เช็คกันดีนะครับแล้วก็ตรงลิงก์ครับถ้าคุณผู้ชมนะครับใส่ลิงก์ผิดนะทางเว็บไซต์เขาก็จะไม่มีการคืนเงินทุกกรณีแล้วก็ไม่สามารถที่จะปั๊มยอดได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมต้องเช็คด้วยครับว่ามันคือลิงก์โพสต์ของเราหรือเปล่าเนาะวิธีการเช็คแค่กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับจะลิงก์เข้าไปที่หน้าโพสต์ของเราเนาะส่วนด้านขวาครับจะมีข้อมูลบอกนะครับจะมีสถานะบอกครับว่าในเว็บไซต์กำลังดำเนินการถึงไหนเนาะโอเคตอนนี้ครับอยู่ในช่วงกำลังประมวลผลนะครับแต่เดี๋ยวระหว่างรอประมวลผลเราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินเนาะ เมนูเติมเงินครับจะมี 5 ช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับมีช่องทางแรกสแกน QR Code ช่องทางที่2โอนเงินนะสลิปช่องทางที่3อังเปา wallet ช่องทางที่4คริปโตช่องทางที่5 Perfect Money นะครับส่วนด้านขวาจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูนะครับส่วนด้านบนจะมีคำแนะนำด้วยนะครับส่วนด้านล่างสุดนะครับตรงนี้ครับจะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยเนาะ โอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับไปดูยอดคอมเมนต์ของเราขึ้นหรือยังเนาะ ตอนนี้มียอดคอมเมนต์อยู่ประมาณ9 คอมเมนต์นะครับ9ความคิดเห็นเนาะก็เดี๋ยวให้เรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูครับว่ายอดคอมเมนต์ขึ้นหรือยังเนาะ ตอนนี้ครับยอดคอมเมนต์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครับยอดที่ขึ้นมาก็คือ29คนแบบเมื่อกี้แบบเป๊ะๆเลยเนาะเพราะว่าเราปั๊มไว้ก็คือ20แล้วครับตรงนี้ก็มีคอมเมนต์เพิ่มมาแล้วเนาะที่เราพิมพ์ไว้นะครับโอเคครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่เราจากลากันไปนะครับจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูลิงก์ดูดิเนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตัวนี้ครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับใครก็ได้นะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำเนี่ย5%เลยนะครับสั่งที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าได้อัตราค่าแนะนำเพราะว่าตรงนี้ครับเหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเนาะ5%นี้ก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะส่วนด้านขวาจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะทีนี้เรากลับมาที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ก็คือเป็นเมนูแรกเลยนะครับแล้วเริ่มมาทางขวามือบนจะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เนาะเมนูนี้จะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลาเลยครับผมจะมี2ช่องทางที่ติดต่อแอดมินก็คือช่องทางแรกเป็นการกดตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางที่2เป็นการติดต่อทางไลน์เนาะให้เราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับจะดีต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือทั้งระบบ Android และ iOS เลยนะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มฟ้านี้เพื่อเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยเนาะถ้ามีแอปพลิเคชันนะครับก็จะสะดวกสบายต่อการใช้งานเนาะโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ